สวัสดีครับ วันนี้น้องก็จะมาให้อาหารปลากันนะครับ นี่อาหารสูงกล้องสูงกล้อง
เออ อ่ะเห็นแล้ว
แล้วก็
เออนั่นให้ยัง
ยังไม่เหลือสองช้อน
อันนั้นไม่ต้องแช่แล้วใช่ไหม
เหลือสองช้อน
ทำไมไม่แช่แล้วอ่ะ
มันโตขึ้นนะ อันนี้ครับเป็น
ไหนเรียกมันยัง
ยังให้ตัวมันนะ
กินแรง
โอเค
บ้าจังนะ
แล้วก็แบบ
เป็นกูบ้านเดียว
อืมตาดุกกัน
โอ้ยปลาดู ปลาดูดปลาดูดระวังด้วย
เคยตอนนู้นมั่งจ่ายไปมั่งเลย
ไม่ก็ได้แบบนั้น
แต่ไปดูปลาดุกกันเลย
กี่ช้อนนั้น
สามช้อน
กี่
พอยัง
กี่ช้อนลงไปดู
ดูดิ
ว่าปลาให้เยอะขนาดนี้เป็นกล่องขนาดนี้เหรอ
ไปเอาบนกลอง
มันอาด้ามแก้ว
มีตัวใหญ่อยู่ตัว
ใหญ่โตยังปลาดุก
โตแล้วไหนดูกล้องหน่อยดูในกล้องหน่อย
แล้วคนเมื่อไหร่จะโต
<laughs>